อ่ะพามาดูเรื่องนี้ดีกว่า ก็เป็นเรื่องของ Nike นะฮะ ก็เปิดเผยแผนนะว่าเตรียมที่จะ cut cost นะลดลดค่าใช้จ่ายของ Nike ลงนะฮะประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะเอ่อเป็นเพราะอะไรเอ่ยนะฮะก็ไปส่องกันดูนะว่าทำไม Nike ถึงตัดสินใจจะลดค่าใช้จ่ายลดคนนะฮะปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของยอดขายนะครับ revenue เนี่ยที่ drop ลงก็อย่างแบบค่อยๆ drop อะนะเหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆ จางๆไป เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ Nike เนี่ยยุคหนึ่งเนี่ยก็ดังมากนะอืมเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองดูแล้วกันนะผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเอ่ออยู่ในยุคที่ Nike ก็ดึงโด่งดังเนาะมี Nike Air ใช่ไหมโอ้ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Nike ก็ดังกว่า Dad อีกนะอ่าแต่ช่วงเนี้ยความรู้สึกผมก็คือ Nike ก็ drop ไป Dad จะดูดีกว่าไหม Dad ก็จะดูมีคนใช้เยอะกว่า Adidas เนี่ยแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะมียี่ห้ออื่นมาเต็มเลยนะครับยอดขาย Nike เนี่ย soft ลงอย่างชัดเจนน่าใจหายแม้กระทั่งจุดพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายหรือจุดจุดยุทธศาสตร์ของ Nike เองนั่นคือ North America เอ่ออเมริกาและแคนาดาเนี่ยเป็นจุดที่แบบคือ the must อะต้องขายดีอะนะระดับ Nike ถ้าจุดนี้ไม่ขายดีเนี่ยอเมริกายังขายไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไงแล้วใช่ไหมปรากฏว่ามันขายไม่ค่อยดีนะแล้วก็พอมองไปที่ตลาดจีนที่ก็ต้องบอกว่าตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ Nike ทำผลงานได้ดีมากนะถ้าใครเคยไปเมืองจีนแล้วเห็น Nike นี่แทบจะมีตามเมืองใหญ่ๆทุกเมืองนะแล้วก็ต้องบอกว่าทุกที่ที่เปิดเนี่ยคนเยอะนะสมัยก่อนแล้วกันนะสมัยก่อนที่ที่ที่ผมสาวๆอยู่เดินเข้าไปร้าน Nike โอ้ก็ต้องมีคนเยอะแยะเลือกรองเท้ากันเต็มไปหมดเลยนะฮะมีแล้วก็มีอีกก็อยากเข้าไปดูอีกอะไรเงี้ยนะฮะก็ Nike ก็ออกรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าช่วงนี้ยอดตกนะฮะตกแบบ น่าใจหายอยู่เหมือนกันอ่ะอันเนี้ยก็เอ่อ fell โฟร์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันนั้นอันนี้จะเป็น เอส แอนด์ พี เนาะเอ่อเดี๋ยวผมพาไปดูรายงานของ Bloomberg นิดนึงแล้วกันนะก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้อง cut cost แล้ว Bloomberg ก็รายงานแบบนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมแปลเข้าไปด้วยกันเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพนะ Footwear down ไฟว์เปอร์เซ็นต์ น่าสนใจนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์รองเท้าแล้วกันไม่ใช่ไม่ใช่แค่ Nike อย่างเดียวนะครับ sector ที่เป็นรองเท้าเนี่ยในอเมริกาเนี่ยตกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจบปีนะ
Apparel was down one percent, and then
Apparel down หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อเสื้อผ้าเนี่ยตกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่รองเท้าเนี่ยตก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราตีความนักข่าวเขาก็ตีความเราตีความได้ไหมครับว่าเอ่อคนเนี่ยไม่บ้ารองเท้าละไปซื้อถ้าจะซื้อก็คือซื้อเสื้อผ้าแทนซื้อเสื้อแทนไม่ซื้อรองเท้านะเพราะว่ามียุคนึงเนี่ยเสื้อก็ไม่ต้องว่ากันแต่เปลี่ยนรองเท้าบ่อยมากเลยนะฮะชอบโชว์รองเท้ากันแต่เดี๋ยวนี้รองเท้าไม่โชว์ไปซื้อเสื้อแทนมันเกิดอะไรขึ้นกับอเมริกาเนี่ยทำไมมันเป็นเหตุการณ์เช่นนี้นะครับรองเท้าเนี่ยเคยเป็น Footwear เนี่ยมันเคยเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากเลยในอเมริกา นี่มันตกลงอย่างน่าใจหาย คนไม่ซื้อรองเท้าแล้วหรือนะก็ก็บอกว่า not anymore นะครับ ก็บอกว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ตลาดรองเท้าในอเมริกาเนี่ยก็ตกลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ยอดขายเนี่ยตกลงมากกว่าที่ตลาดก็คิดว่าตกนะ แต่มันตกมากกว่าที่ตลาดคิดอีก ตลาดว่าคิดว่ามันตกระดับหนึ่ง แต่อันนี้มันตกไปเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ มันทำให้ Nike เองเนี่ยที่เป็นยักษ์ใหญ่ ต้องบอกว่ายักษ์ใหญ่เลยนะ ก็ยังต้องหันมามองว่าจะต้องลด cost ยังไงนะฮะ อีกตลาดหนึ่งที่สำคัญของ Nike ก็คือตลาดที่เมืองจีนนะครับ Number of sale in China ตกลงเช่นเดียวกัน คนจีนไม่ซื้อ Nike นะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ซื้อแต่ว่าซื้อน้อยลงแล้วกัน ตกลงอย่างมีนัยสำคัญอยู่นะฮะ ในจีนเนี่ยเขาบอกว่าในจีนเองก็มีปัญหานะ แล้ว Nike เนี่ยเปิดสาขาไว้เยอะในจีนนะ บอกได้เลยว่าคุณไปกลางเมืองเนี่ยเอ่อถ้าเป็นเป็นเฉิงเฉิงซื่อที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆหน่อยนะไม่ต้องใหญ่อะก็แค่มี City Center หน่อยมันก็ต้องมี Nike แล้วนะครับผมเห็นอยู่ เอ่อ สาขาเหล่านั้นมีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วบางทีเนี่ยถ้า ถ้ายอดขายมันไม่ดีมันก็ไม่คุ้มที่จะเปิดนะ อันนี้ก็ Nike ก็ต้องบริหารจัดการ แล้วก็ยอดในจีนเนี่ยสมัยก่อนมันดีเนาะ เอ่อ ผมเห็นแบรนด์ที่ยังทำได้ดีอยู่ก็คือ Starbucks นะ Starbucks เนี่ยเข้าไปใหม่ๆเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน เอ่อตอนนั้นผม ผมก็ได้เห็นเหตุการณ์อยู่นะ ตอนที่เพิ่งเข้าไปใหม่ๆ แล้วก็มีอยู่ไม่กี่สาขาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าโอ้โห คือมันไม่ มันไม่มีสิทธิ์ได้กินเลยนะ เพราะว่ามัน เออ นะ ผมยังตั้งคำถามเลย คนจีนอยากกินกาแฟ Starbucks มากขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ทำไม มันต่อแบบบางคนบางบางแก้วนี่มันสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้กินมาเนี่ยนะ มัน มันยาวมากอะคิวอะคือทำไม่ทันอะนะ แต่ว่า ตอนเนี้ย สาขาเยอะจริงนะ แต่ Starbucks ยังถือว่ามีคนแน่นอยู่นะครับ ยังถือว่าคนได้อยู่ เท่าที่เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่นะ แต่ในขณะที่เอ่อ Nike เนี่ยชัดเจนว่า drop ไปนะฮะ แล้วก็ ยอดเมื่อกี้นักข่าวเขารายงานเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นยอดของรองเท้าเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึง Nike เจ้าเดียวนะ ยอดของรองเท้าที่จีนเนี่ยตกลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตกไม่เยอะนะครับว่า ทั้งทั้งอุตสาหกรรมนะ footwear แต่ในขณะที่ apparel ก็คือพวก ไอ้เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยกลับขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะก็แสดงว่าอะไร คนหันมาซื้อเสื้อแล้วไม่ซื้อรองเท้านี่หรอที่ที่ ว่ากันไปนะฮะนะครับก็บอกว่าแน่นอนแหละเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยอดขายที่จีนตกเนี่ยก็คือ Chinese เนี่ย turn to homegrown brand นะ homegrown brand ในที่นี้ก็มีใครครับ มี Anta มีหลี่หนิงใช่ไหมวันนั้นที่เราคุยกันเนาะหลี่หนิงนี่ก็มาแรงนะเป็นเป็นแบรนด์ใหม่นะก็รองเท้าเบามากเลย ผมก็มีจัดมาคู่หนึ่งนะอยากรู้เหมือนกันเป็นยังไงนะ เบาเวอร์เลยนะมันเป็นข้างล่างมันเป็นโฟมนะจนจับแล้วรู้สึกนี่มันโฟมลอยกระทงหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า อ่ะมันก็ไม่ คือมันก็เหนียวอ่ะมันไม่ได้โฟมลอยกระทงแล้วมันเบาเหมือนโฟมลอยกระทงนะนึกออกนะใส่แล้วมันจะรู้สึกเหมือน เหมือนไม่ได้ใส่ มันเบามากนะแต่ว่าก็อ่ะก็ก็ความรู้สึกก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะก็เอ่อจะบอกว่าคนจีนเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือ turn ไปหา homegrown brand นะครับก็คือแบรนด์จีนเองที่สร้างขึ้นมาใหม่นะอันนี้น่าสนใจแล้วก็ยอดขายในแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ตกลงด้วยนะก็เป็นสองเหตุผลที่ซ้ำเติมให้ Nike ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันอืมก็เลยถามต่อนะตกลงมันเป็นเพราะว่า Nike เองผิดใช่ไหมที่ไม่ได้ ตอบสนองกับ สิ่งที่คน ลูกค้าต้องการหรือว่ามันเป็นเพราะว่าภาพใหญ่ของเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆ Nike ก็เลยแย่ตกลงมันแย่เพราะว่า Nike ไม่ปรับตัวไม่ปรับกับ ผู้บริโภคหรือว่ามันเพราะว่าภาพใหญ่มันไม่ดีมันค่อนข้างยากจะบอกนะแต่ว่าสิ่งที่มันชัดเจนมากๆเลยก็คือ ความคาดหวังของ Nike ต่อตลาดจีนนะค่อนข้าง bullish on China ก็คือคาดหวังไว้เยอะว่าจีนจะเป็นจุดหนึ่งคืออเมริกาตกไม่เป็นไรยอดขายรองเท้าที่อเมริกาตกไม่เป็นไรแต่ว่าจีนต้องดีนะฮะ quarter ที่แล้วเนี่ย
And uh, it looks like uh, some of that excitement,
คาดหวังตลาดจีนไว้บ้าง
Pretty
ก็
although Nick
hideous.
บอกก็มีก็มีอารมณ์บางอารมณ์ที่อยากจะ shift จาก homegrown brand มาหา Chinese brand เหมือนมาหา Nike brand เหมือนกันพวก international brand เหมือนกันงั้น Nike ก็อาจจะได้เปรียบตรงนั้นนะยอมรับแล้วนะก็ยอมรับว่ามันก็ tougher market จริงๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้คู่แข่งเยอะผู้บริโภคมีทางเลือกเยอะนะสมัยก่อนถ้าคุณจะคุณจะซื้อรองเท้ากีฬามันก็มีกี่ยี่ห้อละนะดีๆถ้าคุณไม่เอา สองสาม แบรนด์นั้นหลุดอีกทีก็คือคุณภาพมันก็แย่นะครับแต่พอตอนนี้ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้าถึงบางแบรนด์ที่ก็ต้องบอกว่ายิ่งใส่แล้วก็ไม่แย่นะแล้วราคามันก็ได้ด้วยซึ่งก็แล้วเรื่องอะไรต้องซื้อแพงนะในสภาวะแบบนี้นะก็ต้องบอกว่า Nike ก็สูญเสียตรงนั้นไปนะแล้วก็ราคาเองเนี่ยก็ยังยึดแบบเดิมๆอยู่ก็ค่อนข้างสูงนะค่อนข้างข้างสูงเหมือนกันเมื่อยอดขายไม่ดีก็จะโฟกัสที่ margin เข้าใจว่า margin ไหม margin ก็คือกำไรถูกป่ะเอ่อก็จะไม่เน้นเรื่องของปริมาณการขายละเพราะว่าเราสู้ไม่ได้มันมีคนมาแบบมาแชร์งั้นเราจะถ่าง margin ออกนะถ่าง margin ออกก็คือต่อชิ้นเนี่ยกำไรมันเยอะเก็บให้มันเยอะขึ้นซึ่งจุดนี้เป็นจุดอันตรายนะการถ่าง margin ออกเนี่ยทำได้สองอย่างก็คือหนึ่งลด cost ก็คือลดต้นทุนเนี่ยกำไรมันก็จะเยอะขึ้นหรือเพิ่มราคาขายนะไอตัวตรงเนี้ยหรือทำทั้งคู่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็มันก็พอพูดว่าจะเพิ่ม margin เนี่ยมันเราก็ไปคาดหวังเรื่องของ Nike ที่จะปรับราคาลงไม่ได้หรอกนะฮะมันก็คงจะต้องเอ่อใช้ลด cost เอานะก็นี่ก็มีข่าวเรื่องของการลด cost ประมาณสอง billion เอ่อประมาณ สองพัน ล้านใช่ไหมแล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงนะ ก็อย่างที่บอกแหละก็เราจะเห็นบริษัทแบบนี้นะครับเอ่อ
So that they
ทำในสิ่งที่เขาสามารถ what they can control ในที่นี้คือ what they can control ก็คือ cost นั่นเองนะต้นทุนก็สิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือตอนนี้ทำจัดการเรื่องต้นทุนก่อนลดต้นทุนให้มากที่สุดงั้นเดี๋ยวอาจจะเห็นการลด staff การปิดสาขาอะไรบ้างไหมนะเพื่อทำให้ต้นทุน Nike มันยังอยู่ได้นะแล้วก็ราคาไปได้ดีนะครับอันปีหน้าครับจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ challenge มากๆสำหรับ Nike เพราะเทรนด์มันมาอย่างนี้นะ Nike ต้องเริ่มแล้วเพราะว่า ทั้ง Q เนี่ย Q สุดท้าย Q ที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันหัวลงไง แล้วก็คาดหวังมันจะเด้ง มันไม่ใช่นะ มันค่อยๆ ค่อยๆปรับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ตัวอีกทีมันก็อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้นะ มันก็จะต้องรีบขยับเขยื้อนก่อนนะฮะ พอเห็นยอดขายแล้วไม่สู้ดีเว้ย อืม งั้นก็ดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย